สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวง แปดเก้าสี่สี่ นะคะ การที่อุ้มมาพูดหรือว่ามาเปิดใจให้ทุกคนได้ฟังนะคะ มีข้อคิดดีๆเนี่ย ก็เพราะว่าอุ้มเปิดรับดูดวงนะคะ รับปรึกษาปัญหาชีวิตเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ มากมายเลย เพียงแค่แอดไลน์นะคะ เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า นะคะ ปรึกษาเรื่องของธุรกิจ เรื่องของดูดวง ความรักคู่ครอง คู่แท้คู่เทียมอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องการปรึกษาแอดไลน์มาที่อุ้มได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาพูดถึงเรื่องของรางวัลชีวิตนะคะ รางวัลชีวิตของการเปิดใจ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดใจเราจะได้อะไรบ้างจากการเปิดใจนั้นนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยของการเปิดใจนะคะ ก็จะเป็นการน้อมรับรับฟังสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกๆที่เราไม่เคยได้รับรู้ ที่เราไม่เคยได้เห็นนะคะ แล้วก็เราอาจจะได้อะไรจากสิ่งสิ่งนั้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อย หรือพอเราเปิดใจรับฟัง การได้ไปเห็นการไปสู่ที่ใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะ อย่างแรกสิ่งที่เราจะได้รู้รับรู้ก็คือตา ตาได้มองเห็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้าน การเห็นของสวยของงามมันจะลงจิตใจเราอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะเกิดไอเดียอะไรต่างๆนะคะ เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจการเงินนะคะ หรือว่าการเอาไปพัฒนาสิ่งเก่าๆที่เรามีอยู่แล้วนะคะ นั่นน่ะมันคือกำไรทั้งนั้นเลยนะคะ มันเราได้อะไรจากการเปิดใจแน่ๆนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราได้รับฟัง เราได้เยื้องย่างเข้าไป เราได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ สิ่งที่มากระทบตา สิ่งที่เราจะได้มองเห็นนะคะ ได้ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสนะคะ สัมผัสบรรยากาศดีๆ เขาปลูกต้นไม้ดี เขาจัดบ้านสวย นวัตกรรมมันใหม่ เฮ้ย วิธีการนี้มันแปลก วิวัฒนาการก้าวล้ำ คือเราได้สัมผัสวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆมากมายเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย การนำความรู้จักนั้นนะคะ มาใช้ในการแก้ไขปัญหาเดิมได้ด้วย นั่นแหละคือกำไรชีวิตนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราได้เข้าไปเรียนรู้แล้ว เปิดใจแล้ว มันไม่ถูกโฉลก หรือว่ามันขัดกับทัศนคติของเราจริงๆนะคะ หรือว่าเราเข้าไปแล้ว เราไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น อย่างแรกคือคุณได้สัมผัสสิ่งใหม่ คุณได้เจอเพื่อนใหม่ คุณได้เจอระบบใหม่ๆ ระบบที่คุณเคยเจอเป็นแบบนี้ ระบบที่คุณเคยเรียนมาเป็นแบบนี้ แต่ระบบ เนี้ยได้เปิดโลก เปิดใจ เปิดตา เปิดหู เปิดสมองเนี่ย มันเป็นสิ่งใหม่ มาดับความรู้ มันเพิ่มความรู้ขึ้นมาไม่มาก ก็น้อยนะคะ นี่แหละสิ่งที่คุณจะได้รับ และคุณสามารถเอาสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมาแก้ไขปัญหา ในชีวิตเดิมๆของคุณนะคะมาแก้ไขปัญหาเรื่องเดิมๆที่คุณมีอยู่แล้วอาจจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยเอามาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดีขึ้นเพิ่มเติมถ้าหากว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจริงๆให้เก็บไว้ประดับความรู้เพื่อที่จะเอาไปบอกต่อให้กับคนที่เขามีเคมีตรงกันคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือแล้วคุณไปสัมผัสไปพบปะเจอเจอเขาต้องการความช่วยเหลือเรื่องนี้พอดีคุณก็นำสิ่งที่คุณรับรู้มารางวัลชีวิตที่คุณได้มาเนี่ยนะคะเอาไปบอกต่อคุณได้บุญแน่ๆคุณได้กัลยาณมิตรเขาอาจจะมองคุณในทางที่ดีว่าคุณสามารถช่วยเหลือแล้วก็สิ่งที่คุณบอกนั้นน่ะมันอาจจะไปปลดล็อกชีวิตเขาก็ได้ชีวิตเขาอาจจะกำลังอยู่ในเส้นยาแดงผ่าแปดนะคะไม่ร่วงก็จะรุ่งแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้รับความรู้นะคะจากสิ่งที่คุณบอกมาจากคุณที่ไปรับมาแล้วคุณคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเนี่ยแต่มันไปมีประโยชน์กับคนคนนั้น ไปมีประโยชน์กับคนที่ ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้แล้วแต่มาเจอสิ่งนี้กับคุณคุณบอกเขามันเท่ากับเขาได้ปลดล็อกชีวิตนั่นหมายความว่าคุณได้พลิกฟื้นชีวิตคนคนหนึ่งให้ ฟื้นฟูกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วมีแรงก้าวต่อแก้ไขปัญหานั้นๆได้นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ารางวัลชีวิตของการเปิดใจวันนี้คุณเปิดใจหรือยัง คุณเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆคุณเปิดใจ รับสิ่งที่คุณน่ะยังไม่เคยรับรู้ ขณะที่พูดนี่ขนลุกนะ ขนลุกแบบขนลุกขนชันไปหมดเลย เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจไม่มีการขาดทุนแน่นอนนะคะอาจจะเสียเวลาบ้างนิดหน่อยแต่การเสียเวลานั้นน่ะมันถือว่าเป็นการ อ่ามันถือว่าเป็นการ รู้การหาความรู้เพิ่มคุณเสียเวลามาทั้งชีวิตคุณเสียเวลาเรียนป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ปวช หนึ่ง ปวช สอง ปวช สาม ปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทด็อกเตอร์คุณยังเสียเวลาเรียนรู้แล้วนะคะแต่บางเรื่องเนี่ยมันไม่มีในสถาบันการศึกษาบางเรื่องเนี่ยมันต้องอาศัยประสบการณ์การแชร์ประสบการณ์การได้รับรีวิวจากคนทั่วๆไปบนโลกใบนี้ ถ้าหากว่าคุณเปิดใจรับอ่ะคุณอาจจะได้รู้ในสิ่งที่ห้องเรียนไม่มีนะคะ คนที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เรียนสูงคุณรู้ไหมแต่ว่าเขามีประสบการณ์มันก้าวขาจริงเดินไปเจ็บจริงเมื่อยจริงเหนื่อยจริงมันเสียเวลาการเสียน้ำตามันแลกมาด้วยกำลังกายคุณเข้าใจใช่ไหมว่าคนที่เรียนในการศึกษาเนี่ยเอามาเทียบกับคนที่มีประสบการณ์ไม่ได้นะคะแต่ว่ามันเสียเวลาเท่ากันนะคะบางคนเนี่ยใช้ตัวหนังสือนะคะเป็นตัวนำทางบางคนใช้ Google บางคนใช้จากการบอกต่อบางคน ใช้จากการฟังจากผู้ใหญ่ บางคนใช้การมอง บางคนก็ใช้วิธีการลุยก้าวเดินนะคะ ทุกวิธีนะคะเป็นการเปิดใจ เป็นการมีประสบการณ์ใหม่ๆ มันมีมันมีผลดีกับเราแน่ๆนะคะ การเปิดใจมันดีขึ้นแน่นอน แต่ว่าจะดีมากจะดีน้อย มันอยู่ที่ว่าเราอะนำไปใช้แล้วแล้วก็มันเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมควรไหมที่เราเปิดใจอะสมควรนะ สมควรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ การที่เราปิดใจนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยล้มเหลว เราอาจจะไม่ได้อยากรับรู้รับฟัง เราไม่อยากยินดียินร้ายอีกแล้วนะคะ กับสิ่งที่เราผิดหวังมามากๆ เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่มีบุญ เราไม่มีความสามารถในการดำเนิน เราไม่มีสามารถประคับประคองเรื่องของความรักได้ มันไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่คุณเจอคุณอาจจะดึงดูดเอาแต่คนเดิมๆเข้ามา คุณไม่ได้มีทัศนคติใหม่ๆ เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปิดใจครั้งใหม่ ให้เรามองโลกในแง่ดี ฉันจะต้องเจอคนที่ดี ฉันจะต้องเจองานที่ดี ฉันจะต้องเจอวิถีชีวิตที่มันดีขึ้นอะที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ไม่ใช่ยิ่งมีประสบการณ์มาก ยิ่งเลวลงเลวลงมันไม่ใช่ นั่นหมายความว่าคุณติดลบทางความคิดนะคะ เมื่อไหร่ที่ความคิดคุณมีพลังงานทางบวกมากขึ้นเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่คุณมีการล้มเหลว ทุกๆ ครั้งที่คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจท้อแท้ นั่นน่ะคือกำไรชีวิตของคุณแล้ว คุณได้ประสบการณ์อีกข้อหนึ่ง คุณได้ทักษะในการแก้ไขอะคุณรู้ว่าอันนี้คือหลุมพรางนะคะ แล้วพอคุณจบจากคนคนนี้คุณจะไม่ตกหลุมพรางนี้อีกแล้วนะคะ คุณจะไม่ตก คุณจะไม่เจ็บหลุมเดิม นอกจากว่าหลุมใหม่อ่ะมันมาในทักษะแล้วก็รูปแบบใหม่ๆ ในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าเข็ด เพราะฉะนั้นเปิดใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ เราเกิดใหม่เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ เรามีการตาย เรามีการล้มหากคุณล้มแล้วคุณนอนอยู่แบบนั้นอ่ะ ใครจะช่วยคุณดึง ถ้าหากว่าคุณไม่ลุกขึ้นมาเองนะคะ คุณต้องล้ม ล้มเพื่อที่จะลุก นะคะ แล้วอาจจะมีการผิดพลาดแล้วล้มอีก แล้วลุกอีก ล้มอีก แล้วลุกอีก ทีเนี้ยพอคนเรามันล้มล้มลุกลุกบ่อยๆ ประสบการณ์มันเยอะ ประสบการณ์มันเยอะแน่ๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ พอคุณโตไปคุณแก่ไปอายุที่มากขึ้นน่ะ มันจะทำให้คุณไม่ล้มอีก แต่ไม่ได้หมายความว่าการล้มของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณปิดใจ การที่คุณปิดใจน่ะ หมายถึงประสบการณ์ที่คุณมีทั้งหมดคุณจะไม่ได้ใช้แล้วนะ คุณเอาประสบการณ์ทั้งหมดน่ะ มาเป็น อ่า กำแพงกั้นเพื่อที่จะไม่ให้คุณประสบผลสำเร็จ ยิ่งเราล้มมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเรามีการประสบผลสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น คนที่ไม่เคยล้มไม่ได้หมายความว่า เขาจะไม่ประสบผลสำเร็จ แต่เขาหมายถึงการฉลาดตั้งแต่การตัดสินใจครั้งแรก และรวมถึงการมีบุญบารมี ที่เขามีอาจจะมีคนบ่งสอนบ่งชี้คอยประกบข้างเขาก็ได้ นั่นคือแต่ละคนมีบุญไม่เหมือนกัน แต่ว่าคนที่มีบุญมีประสบการณ์จริง รู้จริงต้องเป็นคนที่โดนกับตัวเอง แล้วก็เปิดใจรับฟังหลายๆเรื่อง มีความรู้ทักษะทางความคิด มีความรู้มากๆ รู้มากๆ แต่ต้องเอามาทำด้วย ไม่ใช่พอรู้แล้วก็ไม่เอามาใช้ รู้แล้วไม่เอามาใช้ รู้แล้วไม่เอามาคิด รู้แล้วไม่เอามาวิเคราะห์อะไรเลย ต้องเอามาวิเคราะห์คน วิเคราะห์งาน วิเคราะห์การเงิน วิเคราะห์สังคม วิเคราะห์บนโลกใบนี้ เศรษฐกิจใบนี้มันจะไปทางไหน แล้วคุณจะรอด คิดเยอะๆก่อนจะทำ คิด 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 เยอะๆก่อนจะทำ คิด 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 เยอะๆ ก่อนจะเลิก คิด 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 เยอะๆ ก่อนจะทิ้ง อะไรไป วันนี้ฝากข้อคิดดีๆไว้ให้กับทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับการเปิดใจดีแน่นอนสำหรับอุ้มนะคะ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ถ้าต้องการที่จะปรึกษาปัญหาเรื่องของความรักชีวิตดูดวง วันเดือนปีเกิด วันไหนจะล้ม วันไหนจะลุก วันไหน ฉันจะรุ่งเรือง ตัวเลขอะไรที่มันดีสำหรับฉัน พวกนี้มันเป็นบ่งบ่งชี้ว่าเราจะสำเร็จด้วยทางไหน มันจะเป็นตัว guideline นะคะ เป็นตัว guideline เป็นเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ เป็นรองเท้าที่จะนำพาเราเดิน แล้วก็เป็นไฟหาหลอดไฟที่มันส่องสว่างว่าเฮ้ยไปทางไหนแล้วมันสำเร็จ มัน มันเห็นชัดกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวเลขนำทาง มีดวงชะตานะคะ ประกบคู่ ถ้าเรามีบุญมากพอเราไม่จำเป็นต้องใช้ดวงนะคะ นั่นแหละค่ะ แอดไลน์ ถ้าสนใจดูดวง A ขีด M แปดเก้าแปดเก้า ขอให้ทุกคนโชคดี ตัดสินใจถูกในสิ่งที่ทุกคนคิด แล้วก็เลือกถูกนะคะ ในสิ่งที่ทุกคนเลือก ไม่มีการผิดหวัง แน่นอน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย